คือสมัยพี่เล็กเป็นเด็กเนี่ย มันไม่มีของเล่นที่ทำจากโฟมและสามารถบินขึ้นบนฟ้าแบบนี้ได้จริงๆ อ่ะ เฮ้ย มันบินได้จริงๆ นะทุกคน จอด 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 เฮ้ย โอเคนะ แต่พี่เล็กเอาลงจอดไม่เป็นว่ะ เฮ้ย เคยเห็นแต่ในคลิป TikTok ไม่คิดว่ามันจะบินได้จริงๆ มันก็จะเป็นโฟมแบบนี้นะครับ นี่เขาก็ทำมีสติกเกอร์ มีอะไรอย่างงี้นะครับผม แบบนี้เลย ด้านล่างก็จะมีไฟเนี่ยขาวๆ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีช่องใส่แบตเตอรี่ตรงนี้ แบตเตอรี่แบบชาร์จได้ครับ มีอุปกรณ์ชาร์จอะไรมาให้ครบเลย มีรีโมทมาให้ด้วย คือสมัยพี่เล็กเป็นเด็กเนี่ย มันไม่มีของเล่นที่ทำจากโฟมและสามารถบินขึ้นบนฟ้าแบบนี้ได้จริงๆ อ่ะ ถ้าจะมีก็จะเป็นโฟมที่ตัดเหมือนเป็นรูปเครื่องบิน แล้วก็ทาสีมันสวยๆ ผูกเชือกนะครับ ต่อใส่กับปลายไม้ที่ขายตามชายทะเลเมื่อก่อนนี้นะ แต่ไม่คิดว่าพี่จีนเขาจะพัฒนาไปได้ถึงขนาดนี้ นี่ครับ มันก็จะมีใบพัดอยู่สองข้างนะครับตรงนี้นะ นี่แบบนี้เลย สามารถเอาไว้เป่าเวลาร้อนได้ด้วยนะทุกคน เฮ้ย เจ๋งดีนะ